สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ภาพจำใหม่ก้าวไกล รวมไทยสร้างชาติฝ่ายค้าน เมืองไทย 360 องศา เวลานี้คงไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะแล้วหลังจากที่พรรคก้าวไกล ได้เสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลก ชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ นั่นก็แสดงว่าพวกเขาก็ไม่ยอมถอยให้กับพรรคเพื่อไทย ถึงแม้ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะเสนอชื่อใคร แต่รายงานข่าวทุกทางที่มีชื่อตรงกันก็คือนายสุชาติตันเจริญ ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาแบบข้ามช็อตก็คือ แบบนี้ก็ต้องโหวตแข่งกันในสภา แบบที่ว่าฟรีโหวตซึ่งก็รู้ถึงผลสรุปล่วงหน้าได้เลยว่าฝ่ายไหนจะชนะและได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรไปครอง สำหรับการประชุมรัฐสภาที่เป็นรัฐพิธี กำหนดขึ้นในวันที่ 3 กรกฎาคม อย่างไรก็ดีซึ่งล่าสุดจากกระแสข่าวว่าจะมีการเลื่อนการเลือกประธานสภาจากวันที่ 4 กรกฎาคมออกไป ปรากฏว่าไม่เลื่อน เลือกประธานสภา 4 กรกฎาคม พรพิษออกหนังสือเชิญสสแล้วก้าวไกลยืนยันพร้อมประชุมสภา 4 กรกฎาคมเชื่อโหวตประธานสภาราบรื่น เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 1 วันที่ 4 กรกฎาคม 66 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยมีระเบียบวาระการประชุมเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตามขั้นตอนแล้วสภาจะต้องทำหนังสือแจ้งสมาชิกให้ทราบล่วงหน้า 3 วันก่อนที่จะมีการประชุมและตามกรอบเวลาตามระเบียบวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรก จะต้องเปิดประชุมภายใน 10 วันนับตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาซึ่งจะตรงกับวันที่ 12 กรกฎาคม สอดคล้องกับคำพูดของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรอบเวลาการเลือกประธานสภาว่าการเลือกประธานสภาต้องประชุมให้มีการเลือกให้ได้ภายใน 10 วัน นับแต่วันเสด็จเปิดรัฐสภาวันที่ 3 กรกฎาคมหรือไม่เกินวันที่ 13 กรกฎาคมและไม่มีเหตุที่จะเลือกกันไม่ได้เพราะไม่เหมือนการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ต้องใช้คะแนนเสียงเกิน 376 ของ2สภา แต่การเลือกประธานสภาใช้สภาเดียวและใช้เสียงข้างมากของสสก็สามารถทำได้แล้ว เมื่อถามว่าการเสนอชื่อประธานสภาสามารถเสนอชื่อแข่งขันมากกว่า2คนได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าจะเสนอแข่ง5คนก็ได้และใช้เสียงข้างมากของสสในการตัดสินตนจึงขอย้ำว่าโอกาสที่จะเลือกไม่ได้จึงไม่น่าจะเกิดขึ้นหากสองพรรคคะแนนเสียงต่างกันใครชนะก็ได้ เมื่อถามว่าหากพรรคอันดับ1และอันดับ2เสนอชื่อแข่งกันและหากมีกลุ่มพรรคขั้วที่3ที่มี188เสียงเสนอแข่ง มีโอกาสส้มหล่นได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่เห็นเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะตอนนั้นต้องเสนอไปพร้อมกันพรรค1ก็เสนอพรรค2ก็เสนอและกลุ่มพรรคขั้วที่3อยากจะเสนอก็เสนอไป3คนแล้วก็โหวตแข่งกันเพราะอาจต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์หรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับมติสภา แต่หากมีแล้วฟังไม่หมดก็เลื่อนไปโหวตต่อในวันถัดไปก็ได้ เมื่อถามว่าตามหลักการประธานสภาในฐานะประธานรัฐสภาเป็นผู้มีอำนาจควบคุมการเลือกนายกหรือเป็นเรื่องของมติที่ประชุมรัฐสภา นายวิษณุกล่าวว่าประธานสภามีหน้าที่กำหนดวันโหวตนายกถึงเวลาจะเลือกกันอย่างไรมีกี่ชื่อก็เป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภา นั่นเป็นขั้นตอนของการเลือกประธานสภาผู้แทนซึ่งจะรู้ผลว่าจะเป็นใครไม่เกินวันที่ 13 กรกฎาคมตามที่นายวิษณุเครืองามระบุเอาไว้ และก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเมื่อพรรคก้าวไกลเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดาขึ้นมา เมื่อฝ่ายพรรคเพื่อไทยไม่ยอมถอยก็ต้องโหวตแข่งซึ่งก็รู้ที่รู้กันอยู่ก็คือมีพรรคฝั่งร่วมรัฐบาลเดิมบางพรรคจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยเช่นภูมิใจไทยและพลังประชารัฐเป็นต้น อย่างไรก็ดีหากมีการโหวตแข่งขันกันเมื่อใดเมื่อนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสองพรรคก็จะมาถึงจุดวิกฤตหรืออาจถึงขั้นแตกหักในตอนนั้นเลยก็ได้ เนื่องจากตอนนี้ถือว่าบรรยากาศคุกรุ่นและเปราะบางอย่างยิ่งทั้งในระดับแกนนำพรรคและบรรดากองเชียร์ทั้งหลายที่ต่างออกมากลด่าอีกฝ่ายอย่างดุเดือดและจะกระทบไปถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีกด้วย เพราะเมื่อฟังจากคำพูดของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ให้สัมภาษณ์หลังการประชุมพรรคสรุปความว่า พรรคเสนอสูตร 14+1 ต่อพรรคก้าวไกล นั่นคือโควต้ารัฐมนตรี 14 เก้าอี้และ 1 ประธานสภาความหมายยังยืนการแบบเดิมขณะที่พรรคก้าวไกลก็มีการปิดห้องประชุมลับเช่นกัน แต่ตราบใดที่ยังไม่ถอนชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดาออกไปนั่นก็เท่ากับว่าเดินหน้าชนกันแล้ว แต่ผลของการเดินแบบนี้ทางฝั่งก้าวไกลถือว่าเสียเปรียบทุกประตูเพราะอย่างที่รู้กันก็คือก้าวไกลไม่มีทางเลือกมีทางเดียวคือเดินหน้าไปสู่ความพ่ายแพ้เท่านั้น ขณะที่เพื่อไทยออกได้ทุกทางแต่ผลออกมาก็คือโหวตชนะแน่นอน อย่างไรก็ดีสิ่งที่จะต้องพิจารณากันหลังจากต่อจากนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่กำลังนับถอยหลังแตกหักก่อนถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและรับรู้กันเลยว่าเมื่อพรรคก้าวไกลสูญเสียเก้าอี้ประธานสภาไปแล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยเพราะถึงอย่างไรนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกของพรรคจะไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสวคือได้เสียงหนุนไม่ครบ376เสียง แม้ว่าจะเสนอไปกี่รอบก็คงผ่านยาก หรือบางทีอาจจะไปไม่ถึงการโหวตด้วยซ้ำไปก็เป็นไปได้ หากมีการเข้าชื่อเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในเรื่องปมถือหุ้นสื่อ หากศาลรับคำร้องก็อาจสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสก่อนก็ได้ หากพิจารณากันตามเส้นทางข้างหน้าแล้วถือว่าพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังมองไม่เห็นทางที่จะเดินไปถึงเป้าหมาย ทั้งการเป็นนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาล และยังต้องเสียเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนให้กับพรรคเพื่อไทย ดังนั้นหากมองกันตามจริงแล้ว ในที่สุดก้าวไกลก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน และนายพิธาก็จะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน โดยมีพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนรออยู่แล้ว นี่คือคำพูดที่มักมีคนนำไปใช้ให้สวยหรูว่า นี่คือฉากทัศน์การเมือง ซึ่งมันก็วนกลับมาถึงจุดที่เคยประเมินกันตั้งแต่แรกแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอ่โถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน 446 ตารางวา พื้นที่ 1,400 ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียรโทรศัพท์ 096 214 1545